พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า พี่น้องจ้าคนสวยมาแต่ซ้ายพี่น้อง
ฮะ ไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วเรา
ไม่ได้เจอกันเชิญนั่งค่ะใส่ขึ้นมาเลยค่ะไม่ต้องถอดนะพี่ใส่ขึ้นมาเลยค่ะนั่งตรงนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาของเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเอา
เบิ่งแต่เปียกเบิดป่ะพี่พี่ไม้เบิ่งแต่พี่
เอาเอาเอาสวัสดีค่ะ ฮะ
พี่น้องเห็นคนสวยๆจำได้บ่ ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่คะ
ฮะ
เบิ่งแต่เปียกเบิดผู้ใดหือ
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะคะสวัสดีค่ะ
เอานี่ช่องลูกตาลเนี่ยเนี่ย
เอาเหรอ
ลูกตาลมีช่องนะคะ
เอาโจ
ลูกตาลมีช่อง
โอ้
ยังสวยคือเก่าอยู่บ่ว่าจะว่าจากปี
เอา อะไรอ่ะ
อ่ะเราเบิ่งกันนี่พี่น้องเราเบิ่งกัน วอลเลย์บอลไทย
ฮะดูวอลเลย์บอล
เราติดวอลเลย์บอลไทย ค่ะ คนสวยพี่น้องจำได้บ่ ฮะ เปิดอยู่เด้อันนี้ ถึกอยู่ถึกอยู่ถึกอยู่ พูดพี่น้อง สองคนนั้นมันไผบ่นะ เอาพี่น้องเบิ่งแต่ทางหลังเด้อว่ามันไผ พากันลุยป่าลุยเมืองมาหยังบุญน่ะ จักบุกป่าไปใส่บุ ไป บุกป่าไปบ่มะม่วงเน่าติ ฮะ เอาพี่น้องฮู้บ่ว่าเป็นไผผู้ใดมายาม อันนี้ช่องต้าวลูกตาลนะจ้า เออ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ็ดแม่เธอ
น้ำมินิมาร์ทใหญ่กว่าเซเว่นอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อขมอดสวัสดีค่ะ
จักช่องนี่
อันนี้ช่องต้าวลูกตาลช่องลูกสาว
โอ้เจ้
แม่น
ฝน
ลูกสาวมีช่องมีมีฝนจ้ะมีฝน
อุ้ย ก็เป็นยังหรอกพี่อย่างเงี้ยเลย
ไปมาเบิ่งให้บ่เป็นหยังดอก
เอา
เดี๋ยวน้อง
ปอยฝ้ายมายามค่ะพี่น้องจ้า
ให้น้องเปิดกล้องก่อนเนี่ย
ไปเบิ่งดูนี่
เดี๋ยวน้องเปิดกล้องก่อนเนี่ย
อันอันมันสุกมันร่นหมด
ยังไงล่ะ
โอ้จ้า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 
เดี๋ยวง่ายเดี๋ยว
ร่นไปแล้วสุกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวน้องเปิดกล้องก่อน เห็นไหน อะไร
ตามสบายเลยจ้า ลูกค้า วี ไอ พี พี่น้องจ้า
บรรยากาศเป็นแบบ หาเนี่ยมาตก
ลูกค้า วี ไอ พี น้องใหม่เด้อบุญประอยากสิต้มไหม
ไปตกไป
เขามีป่ามาเลย
ปลาเต็มสายอยู่แต่ว่ามีคนเอาขึ้นมากินได้ จ้า
เขาไปซื้อไหมมีบอก
มีค่ะ
ตลาดที่หลัง
ให้ให้ให้ใครไปซื้อให้หน่อยดิ
เปิดได้เหรอหือ
ต้มต้มต้มปลาใส่ผักกระแยงไหมเห็นเป็นบ่
อ๋อ ว่าผู้ใด
นั่นบอกแล้วว่าปลาคอนะบอกว่าถ้าต้มถ้าต้มว่ะ
ไอ้มอดบอกให้ฟังอยู่ไอ้บ้าน
ได้
ก็พานเปลี่ยนน้ำมันสั่นเดียว
ครับ
ปลาคอสองตัวใหญ่น่ะ
อันนี้ก็มาค่ะน้องกอซิล่าน้องกอซิล่าก็มาค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้มีแขก วี ไอ พี มาหากันโดย
ว่า
บ่ได้พ้อกันน่าจะ อู้บ่ได้พ้อกันหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย กับพี่ไม้กับปอยฝ้าย
เจ็ด
นานแล้วไม่ได้เจอกันพี่น้องเพิ่งได้เจอกัน
โอ้ ไอ้มอดไอ้มอดบอกให้ฟังอยู่
อันนี้
นี่ บ้านเดียวกันเนาะคอกคอกเดียวกัน
โอ้ยเป็นอย่างคือบ่ฟังนะ
อ่ะเก้าอี้อยู่นั่นดิใส่อันนี้ก็เซล่าของเธอ
ขึ้นมากับบรรยากาศก่อน
เออ โอ้เฮ็ด โอ้เฮ็ดเด้เฮ็ด
อุ้ยหลุดคักตัวเนี้ยพี่น้องไอ้คน
เฮ็ดว่าล่าง
อยู่ในตู้อยู่ในรถคุณไปเอา
เดี๋ยวผมก่อน
ใช่ข้าวข้าวเหนียวอยู่บ้านมีบ่
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวข้าวเหนียวเนาะ
สุดยอดเนาะ
เขาไปเอาไป
ได้บ่ได้ดอก
งานเรื่อง
อ่ะเพชรอยู่ใส่
โทรโทรหาเราดูล่ะ โทรให้เราเนี่ยให้ให้แน่โทรให้แน่จ้า
ไอ้ไอ้หมอโทรเอาเอง
แม่แล้วมันเอาตรงแม่ก็ดีละคันมองหันกับว่าตก
ให้ไอ้ติดต่อหากันเองโลดอยากแต่เขาเขา
เออ หากระเขาดิ
ไอ้เจียงๆได้เห็นไหม
ตามสบาย เข้มไหมบ่เข้มบ่เข้มบ่เข้มเนี่ยน่ะ อืมกินได้บ่
ไม่ได้มาทำกัน ว่าไปบดน้องบดสาวหน่อยบ่
บ่บ่ บ่ได้อยู่ห้องนะ
เอา อันนี้ก็มาพ้อหมู่จ้า
อิสระเด้
อันนี้ก็แขกพิเศษพี่น้อง
สวัสดีครับ
ออก
พี่น้องครับ วันนี้ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับ พร้อมด้วยพี่ใหม่แล้วก็ไอ้น้องก๊อตชิลล่า อ่าตลกร้อยเสียง นะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมนา วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่ทุ่งนาคำมอด นะ เอาทีนี้เนี่ย
ทำไมไป refresh อย่างนั้นซะ
ปัตตานี อากาศตอนเย็นนี้นะครับ เป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากนะครับ อากาศบริสุทธิ์มากแล้วพอดีวันนี้ปอยฝ้ายก็น่าจะนอนที่นี่ ได้บรรยากาศดีมากเลยวันนี้นะครับ สัมภาษณ์หน่อยไหม เป็นยังไงครับอยู่ที่นี่มานานยังเนี่ย
เออครับมาเขา
เออสวัสดีกา
โอ้มาฝ่ายอยู่นั่นเดี๋ยวโอ้ตายแล้วกู อันนี้กลางเนาะ เอ่อ ไฟเป็นยังไงแน่ไฟ
โอ้ยก็สบายดีนั่นแหละครับโอ้ยอยู่พุ่นตัวจริงเลย
เอา
มันโยนมาก
ปล่อยไฟมาเลยป้อน
มามาซิมกาแฟวิ่งว่าว
อันนั้นเก้าอี้เก้าอี้อยู่นั่นเก้าอี้ด้านหลัง
แต่ว่าคันโดนลายก็จะเป็นปุยๆได้ไหม
เริ่มเป็นแล้วเริ่มปุยๆแล้ว
คือว่าเสียบไฟกันเปิดไฟบ่
โอ้ย
โอ้
ร้านครับ
เก้าอี้รู้ไฟ
ไปต่อได้บ่ ค่อยค่อยไปต่อคลิปเดี๋ยวบ่เสียกไม่ดีบ่
ได้ค่ะว่าเป็นหยัง
เสียงคุณนายเขาแน่เด้อเพิ่นยังดอกเสียเลย
เอานี่ปิดไว้ตัวมันจังแม่นบ่ อ่ามันบ่มีหม่องม่วงมันก็สิหนี
มาคือเก่า
เอออยู่เนี่ย
มันนี่มันมีแนวแต้มอยู่ตัว
ครับ พี่น้องครับมื้อนี้ผมได้มายามปอยฝ้ายถึงหน้าเลยนะครับเพราะว่า ปอยฝ้ายแกอยู่นี่ก็
แต่มีความภูมิใจอยู่ครับตอนนี้ก็ปลูกต้นบักดู
อ้าว
นั่นนู่นอันนี้นั่น
บ่แม่นติล่ะ
นะ
ไอ้ต้องว่าปอยฝ้ายมายามติล่ะโอ้ยตายกู
โอ้ย เอาลมบ่ต้องตัดบ่ต้องตัด
<laughs> ครับ
งง
เป็นจังไดปอยฝ้ายไม่เห็นบรรยากาศที่หน้าไอ้
อันซ้อนในได้ได้ติดตามทางโซเชียล
เออ
มองติดตามตั้งแต่เอาตอนเอาเฮ็ดปวก กับมีหนังสายไหมอยู่ทางไหนอยู่ทางไหนตั้ง
แม่น ใช่ใช่ก็ก็อยู่ตรงนี้
โอ
แต่ว่าตอนนี้คือมันหน้าฝนก็เลยบ่บ่กล้าที่จะตั้งจอไว้
้ เหมาะสำหรับหน้าหนาวเนาะ
แต่หน้าหนาวนี่โอ้โคตรดีมากจริงๆแล้วตัดแล้วนะหญ้าเนี่ย
อืม
ตัดแล้วบัดนี้ฝนมันชุกมาวังอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วน่ะ
ครับ
มันขึ้นมามันขึ้นเร็วอีหลีเนี่ย
พอดีน้องไปเฮ็ด อ่ามาร่วมพุทธาภิเษกอยู่ศรีสะเกษ
อะไรก็ดีไปหมด
อืม
ยายสอนก็ไปยายจืนก็ไปไปพ้อกันอยู่พุ่น
โอ้ไปเจอกันอยู่พุ่น
เมื่อวานนี่ เมื่อคืนก็นอนอยู่ย่างซุ่มน้อย
บ่
ก็ออกมาแต่เช้าครับ
ย่างซุ่มหน่อย
ครับ
บ้านของยายสอนติ
แม่นครับมาสีแวะ
เป็นบุญเป็นงานมันบ่
ครับก่อนที่เข้ากรุงเทพก็เลยว่าคือบ่แวะหาไอ้มอดแน่ซั่นดอก
อืม
อืมโชคดีได้นี่จังจังเห็นปกติกับงานล่ำอยู่เนาะ
โอ้ยบ่แวะจังได๋ดอก กันบ่แวะน้องสิตุ้ยท้องเด้ น้องสอกแล้ว
มันจะซีรีส์ศูนย์บ่
<laughs> ว่าอีน้องนี่มัน
มีแนวเว้าหลายๆพี่น้อง
มีแนวเว้าหลายอยู่ตัว
อันตาเว้ามานี่พี่น้องบ่รู้เรื่องดอกว่าพวกผมเว้าหยังกัน
มันเป็น
มันเป็นภายใน
มันเป็นอะไรที่เราแบบเก็บเกี่ยว
เออ ครับ
จากสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแบบว่าเออ
ครับ
คนบ่ค่อย
โอ้
ไอ้ทวนปานใดน่ะนะมาเล่นมาหยอกนำมันนะ
ครับ
เดี๋ยวน้องสิศอกใส่เด้ว่าซั่นใส่อีหลีไหม
โอ้ยายอึงยายอึงแฟนคลับ
แม่นบ่
กรุงเทพสมัยก่อน
ชื่อหยังฮะ
ลั่นทม
เออลั่นทมน้องลั่นทม
ว้าสมัยตะกี้นี่
ลั่น ทมนะ
อ่าสมัยตะกี้เนาะ
เออสมัยตะกี้ตะเกาตะกี้
ขันลั่นทมนี่ศิลปินผู้ใดขันลั่นทมบ่รู้จักนี่ถือว่าบ่มีกระแสเลยเด้
แม่นน้องลั่นทมเนี่ยดังนะ
ในยุคนั้น ยี่สิบกว่าปีขึ้นหลังแล้ว
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้แกยังอยู่บ่ก็บ่รู้เนาะ
บ่เห็นบ่เห็นบ่
นั่นแหละ
ครับ
เอ่อ ผู้ถือกล้องอยู่นี่ก็คือน้องกอสชิลล่า
สวัสดีครับมือกล้องครับสวัสดีครับล่ะ
ตลกร้อยเสียง
ผมก็เป็นแฟนคลับเพิ่นเด้
อ่า
อืมกับหลานสาวเพิ่นน่ะ
นั่นแหละ
น้องพิมพ์ยังกับน้อง
น้อง
แอมแอมมี่
น้องแอมมี่
แอมมี่แอมมี่ปากหวาน
อืม อืม
เอมมี่ปากหวาน
มาตอนเพิ่นพากันไป เป็นนักข่าวอุบัติเหตุโน่นนี่นั่นมา
อืม นั่น
คอนเทนต์เพิ่นหลายจะได้เรียนนำเพิ่นนี่ดอก
เอาอีหลีเด้
ให้เฮาบ่มีคอนเทนต์
อืม
เบื้องหน้ากันเฮ็ดโจโลจิเลอยู่
คือ จุดเริ่มต้นบางครั้งคนเราเนี่ยคือจังเขาเป็นศิลปินนี่จังง่ายจืนเนี่ยอ้ายก็เคยไปบอกอยู่เลยว่าจืนเป็นหยังคือบ่เฮ็ดโซเชียลเคยเฮ็ดอยู่อ้ายแต่ มันรับรับไอ้ทั่วบ่ได้
อ๋อ
เวลา
ทัวร์ลง
ทัวร์ลงทั่ว
รับไม่ได้
เข้ากับระวังเอาตัวเข้ากับ
หยัง ผมก็เลยบอกว่า
เยอะแยะ
ยิ่งด่ายิ่งดัง
เจ
อย่าไปใส่ใจ
ไม่เห็นดิ
เห็นลุงเท่านี้ว่าน่ะเขาด่ากันเบิดบ้านเบิดเมือง
เออ
เออ
ผู้ใดไปหาเรามีแต่คนถ่ายรูปเรา
เออ
เกลียดยังไงเกลียดแล้วถ่ายรูปไม่เข้าใจ
อ๋อ
แล้วขายดีด้วยอาหาร
เออ
คันไปทั้งเพชรบูรณ์แวะไปหาเราเด้อ
น้องน้องมิตรพานบ่ได้แวะเราเชียว
ยุด
เห็นร้านอยู่เห็นร้านอยู่
เห็นปะ
อยู่ถนน
เจอมาหน่อยนึงจะเป็นปั๊มน้ำมัน
อยู่กลางถนนเลย
แวะไปหาเราเราบอกอยู่
อยู่กลางถนน
กลางถนนยังไงอยู่ข้างถนน สามแยกนั่นละแวะหาเราเลยเราเราบอกดูว่า
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
คันผ่านมานี่แวะมาเลย บ่มีผู้ใดผ่านมาแล้วบ่แวะคันผู้ใดบ่แวะถือว่าบ่แวะแล้วว่ะ
เออเราถือเออ เอามื้อนี้เฮาสิมีกิจกรรมเดี๋ยวต้องอยู่ในกินสิว่ามาพักแรม
อ่า แน่น
เนาะแต่ว่าแนวสิกินอย่างเฮายังบ่ได้หาอยู่
มันมันมีหลายอยู่เพราะว่า
เออ อยู่ตลาด
อยู่ตลาด
<laughs> เดี๋ยวแต่มาเฮาสิไปตลาดครับพี่น้องครับ
อ่า
สิพาไปเบิ่งว่ามีอีหยัง
ใช่
เนาะ บ่ หาแนวอยู่ในกินแมลงเฮานี่แหละ
อืม
เนาะ
ต้นละตลาดบ้านเพชรแน่ตลาดหนองคันแน่
เออ โอเค
หลายเลย
เดี๋ยวให้ซุมผู้หญิงเพิ่นไป
บรรยากาศบ้านๆอ่าจะพาพี่น้องไปก็ได้
หรือสิพาพี่น้องเพิ่นไป เออไปตลาด
เนาะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดครับหาซื้อแนวอยู่แนวกิน
ครับ
วัฒนธรรมนี่ผู้มาหาหรือว่าผู้ผู้อยู่บ้านเป็นผู้เลี้ยง
ก็วัฒนธรรมจริงๆแล้วมันก็ต้อง
เอ่อ
วัดครึ่งเนี่ยกรรมการครึ่งนี่ครับ
ไปทำกันครับยุคใหม่แล้วครับยุคใหม่แล้ว
เรียกว่า
อ่า
ล้อเล่นดอกคือมากมากก็คือหาให้สิกินดูนะครับแม้กระทั่งที่หลับที่นอนบ่ว่าแต่ปล่อยฝ่ายเด้
มันยุคใหม่ เออ เนาะ ครับ เออ
แฟนเพลงแฟนคลับที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับปักหมุดมาเลยครับ
ครับกาแฟ
วิ่งว่าวกาแฟโบราณ
เออ
มาหอดมาถึงปากทางเลย
คันว่ากาแฟวิ่งว่าวมันขึ้นบ่
ขึ้น
ขึ้นคือเก่าเนาะขอให้มีคำอยู่ในนั้นมันจะค้นมันจะขึ้น
นะ อ๋อ อ๋อจะขึ้นคือเก่ามันบ่
อืม เนาะ
ถ้ากาแฟวิ่งว่าวมันก็สิบ่ไปขึ้นอเมซอนบ่
โอ้ย เราวิ่งว่าววิ่งว่าวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าครับวิ่งว่าว
วิ่งว่าวกาแฟโบราณโอเคครับ
ครับผม